You are on the red team.
เตรียมตัวให้พร้อม ศัตรูจะปรากฏตัวในอีกห้าวินาที สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ความเชื่อใจนั้น ราคาแพง
คนน่ารักบินไม่ขึ้นก็น่ารัก
<coughs>
เพื่อนกำหมัดอะนะ
มาพี่พี่
หากเป็นศัตรูแล้ว ก็จะเป็นศัตรูตลอดไป
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
มาอีกพี่ดึงมาอีกดึงมาอีก ตามอยู่ผมตามอยู่
อ่ะ
มาทำไมอ่ะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ดูด
กลางก็ไม่ได้ดูดมาดูดเราเฉย
มันจะได้สี่ใบไง
ทุกคนล้วนมีจุดอ่อน
ใช่ ไม่ให้
ผลไม้พิเศษที่หาได้เฉพาะในทะเลทรายอันกว้างใหญ่
Baby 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 boy
หินอันดูรา
เออโดนสตันหลุดเลยผมโดนสตันหลุดเลยอ่ะ
An enemy has been defeated.
Dragon and Slayer
จึงเตรียม
have appeared.
โจมตี
สำหรับเรื่องไม่คาดคิดเสมอ
ศัตรูหายไปแล้ว
An ally has been defeated.
ไม่มีบิน
แยกออก ฝากดูแลป้อมด้วย ป้อมเลนกลางของเราถูก
Dragon has been defeated.
เลือดออกถูกฆ่าได้ทั้งนั้น
โจมตี
ประกบดาบ
แตก
You have defeated an enemy.
ยอม แพ้ซะ
An ally has been defeated.
สวัสดีค่ะพี่รถเบนซ์กลับมาแล้วเหรอ
แยกออก
หากเป็นศัตรูแล้ว ก็จะเป็นศัตรูตลอด
An enemy has been defeated.
ไม่รู้ ไม่รู้อะไรทั้งนั้น
คนล้วนมีจุดอ่อน
ขอกำลังใจหน่อยสู้ๆค่ะเหนื่อยเรื่องไหนไหนเล่าสิ
ประกบดาบ
An enemy has been defeated.
You have defeated an enemy.
โซโล่เลย
แยกออก ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Onslaught.
ความเชื่อใจนั้นราคาแพง
หาอะไรอร่อยกินค่ะ อืมเออ
ประกบดาบ
Your team has destroyed a tower.
หากเป็นศัตรูแล้ว ก็จะเป็นศัตรูตลอดไป
รอเฉย
Shut down.
ไม่มีบินอ่ะ
แยกออก
Your team has destroyed a tower.
ไม่มีใครหยุดข้าได้
An enemy has been defeated.
ประกบดาบ
ได้ครับ
ทุกคนล้วนมีจุดอ่อน
แยกออก
Your team has destroyed a tower.
เยี่ยม
บวชแล้วเรียกด้วยนะคะ
ยอมแพ้ซะ
บวชแล้วเรียกด้วยนะ ไปเต้นหน้านาค
ผลไม้พิเศษ
แค่พี่รักขอบคุณครับ
ที่หาได้เฉพาะในทะเลทรายอันกว้างใหญ่ หินอันดูรา
ประกบดาบ
แรงคอมตลอดไปค่ะ อยู่แต่คอมนี่แหละ
ออก
Ultimate.
ถูกฆ่าได้ทั้งนั้น
แยกออก ประกบดาบ
ความเชื่อใจนั้น ราคาแพง จงเตรียมพร้อมสำหรับเรื่องไม่คาดคิดเสมอ
An enemy has been defeated.
แยกออก
เน็กเอาเน็กเน็กเอาเน็ก
ทุกคนล้วนมีจุดอ่อน
An ally has been defeated.
ประกบดาบ
Your team has destroyed a tower.
เยี่ยม
แยกออก
An ally has been defeated.
<laughs>
ประกบดาบ
ทำไมมันดูเศร้าๆอ่ะ
หากเป็นศัตรูแล้ว
มันดูเศร้าๆอ่ะพี่โรเบน
ก็จะเป็นศัตรูตลอดไป ทุกสิ่งที่มีเลือดออกถูกฆ่าได้ทั้งนั้น
แยกออก
Dragon and Slayer have evolved.
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว ประกบดาบ
ฉันโดนกูว่าแล้วตัวว่าแล้ว
An ally has been defeated.
ฉันขอโทษฉันหลุด
ความเชื่อใจนั้น
An ally has been defeated.
ราคาแพง
Enemy double kill!
โอ้
An enemy has been defeated.
โอ้
Onslaught.
เอาเลนแล้ว
An ally has been defeated.
มัน
Double kill.
อิ
Triple kill.
หน้าจัวเวอร์
มุ่งไปข้างหน้าสู่โลกใบใหม่
อุ้ยเลนหน้าจัวเวอร์
จงเตรียมพร้อมสำหรับเรื่องไม่คาดคิดเสมอ
Quad kill.
แยกออก
ตบมือ
ประกบดาบ
ไม่อยากให้หนูเป็นห่วง
ทุกคนล้วนมีจุดอ่อน
จำได้จำลูกปูได้แม่นเลย
แยกออก
Dark Slayer has been defeated.
สิ่งที่มีเลือดออกถูกฆ่าได้ทั้งนั้น
An ally has been defeated. Enemy double kill.
แครี่ฟิกเกอร์ไปแล้วจ้า
skill ultimate ยังไม่พร้อม ประกบดาบ โจมตี ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Shut down.
อม
แยกออก
ผลไม้พิเศษ
Enemy ultimate.
ที่หาได้เฉพาะในทะเลทรายอันกว้าง
Holy Dragon has been defeated.
ใหญ่ หินอันดูรา
Nice assist.
An enemy has been defeated.
ประกบดาบ
Enemy onslaught. Enemy double kill.
โอ้ย
จงเตรียมพร้อมสำหรับเรื่องไม่คาดคิดเสมอ
มาท่อเลือดเหรอ
แยกออก
Shut down.
ระวังพุ่มไม้ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เลนได้ค่ะ
Your tower has been destroyed.
หนูเครียดแล้วเนี่ย
ทุกคนล้วนมีจุดอ่อน
พี่เมย์เลนเหรออ่าน่าจะเต็มอ่ะ
ความเชื่อใจนั้น ราคาแพง
ถ้าชนะเต็ม
โจมตี
แพ้เธอได้เล่น
ประกบดาบ
Your team has destroyed a tower.
ปัญหามันอาจจะอยู่ที่ฉัน
Your tower has been destroyed.
ฉันเอง
An ally has been defeated.
หากเป็นศัตรูแล้ว ก็จะเป็นศัตรูตลอดไป
ฉันเอง ทุกคนเข้าใจปะว่าทุกคนจะต้องมีวันที่มันเล่นไม่ออกอ่ะเป็นอะไรก็แบบ
ผลไม้พิเศษที่หาได้เฉพาะในทะเลทรายอันกว้างใหญ่ หินอันดูรา
Dark Slayer has been defeated.
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
จงเตรียมพร้อมสำหรับเรื่องไม่คาดคิดเสมอ
ใช่พี่เมย์ แล้วมันก็ทำให้รู้สึกว่ามันจะแย่เลยขนาดนั้น
ความเชื่อใจนั้น ราคาแพง
ฉันว่าบางทีเราควรหยุดพักการเล่นสักพัก
ประกบดาบ
พี่กอล์ฟขอบคุณกุหลาบค่ะ
skill ultimate
อันนี้
ยังไม่พร้อม
ใช่ไหมแกแบบฉันรู้สึกว่าเล่น
ป้อมในของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated. Your tower has been destroyed.
ให้เกมติดพอเลย
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
หากเป็นศัตรูแล้ว ก็จะเป็นศัตรูตลอดไป
Your team has destroyed a tower. You have defeated an enemy. You have been defeated.
จะไม่มีวันบรรลุ
หรือเราเล่นทุกวันเกินไป
ทุกสิ่งที่มีไม่พอถูกฆ่าได้ทั้งนั้น
You have defeated an enemy.
ขอบคุณครับ
ผลไม้พิเศษที่หาได้เฉพาะในทะเลทรายอันกว้างใหญ่ หินอันดูรา
ดูเต็บนี้ดูเต็บนี้ไปดูเต็บนี้
เถอะ
รอดูเต็บนี้
ประกบดาบ แยกออก
Ultimate.
ดูสวยดูสวย
You have defeated an enemy.
แฟร์ไหม
ความเชื่อใจนั้น
หาของเปรี้ยวๆมากินไหม
ราคาแพง
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
เนี่ย
รุ่นฉีดกลางอากาศอะคือมันกดแข่งไม่ได้
ประกบดาบ
จงเตรียมพร้อมสำหรับเรื่องไม่คาดคิดเสมอ
คุยก็ไม่กินกาแฟเหมือนกันแต่ชาชาเย็น
Onslaught.
เรียครับผ ม
Your team has destroyed a tower.
หรอ
Double kill. Shut down.
ม่วงเนี่ยนะ
แยกออก
Your team has
หาแบบมะม่วงเปรี้ยวมาที่มันเกลืออะไรเงี้ย
Victory.
ถูกต้อง
เจ้า
คุยไม่กินเพราะว่ามันขมแค่นั้นแหละ